けと Cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
มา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  มา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ที่ผมนาย SOLAYE OnLy ครับอยู่เกม Seven Knights ออนไลน์นะ ซึ่งคลิปนี้ผมจะทำการลง อะไรวะ อ่า อะไรวะ dungeon รายวันระดับโหดวันจันทร์เว้ย อ่า แล้วก่อนที่จะเริ่มคลิปผมขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ คือคลิปนี้ผมอัดตอนกลางวันนะครับ มันอาจจะมีเสียงรบกวน เสียงไก่ เสียงนก เสียงเป็ด เสียงแมว เสียงรถอะไร ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า ผมคิดว่า คือผมมองในมุมมองของผมอะว่า เออ ถ้าผมเป็นคนดูอะ เฮ้ย กูอยากดูคลิปนี้ว่ะ อยากดูคลิปลงวันนี้ อันนี้คือมองในฐานะที่ผมเป็นคนดูนะ ไม่ใช่มองในฐานะที่ผมเป็นคนทำคลิป โอเคนะครับ ซึ่งผมก็เลยตัดสินใจ เออ ไหนๆก็ไหน ทำคลิปอัดตอนกลางวันแม่งเลย ก็ถ้าเกิดมันมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย ก็อยากให้ช่วยมองข้ามตรงจุดนี้ไปนะครับ ขอให้ดูแต่เนื้อหาก็พอเนาะ ยังไงก็เข้าใจกันด้วยนะครับ ไป ไปดูกันดีกว่าสำหรับดันเจี้ยนระดับโหดวันนี้ คือแค่ผมเห็นตัวละครนี้ผมก็เครียดแล้วอะ ไอ้เหี้ย ตัวแม่งจะโหดไปไหนวะ คือแบบแค่เห็นตัวนะ ไอตอนตื่นเช้ามานี่เปิดปุ๊บ เห็นตัวปั๊บ ถึงกับกรี๊ดอะ ไอ้สัส ตัวมึงโคตรถึกอะ อื้อหือ หลี่จิ้งครับ อ่ะ ไปดูที่ตัวแรกครับ หลี่จิ้งครับ skill นี้ครับ มันจะล้าง buff อมตะครับ เร่งสอง turn ครับ ถ้าเอาซอมบี้ไปได้ตีลังกาครับงานเนี้ย แล้วก็ stun ด้วยพี่น้อง แล้วก็ skill ลดความเสียหายจากฝั่งเราครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื้อหือ ตีกันไม่เข้ากันเลยทีเดียว ต่อมาครับ อียูชินครับ อมตะสอง turn ครับ แล้วก็ติดบล็อก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อีนี่ไม่เท่าไหร่ อีเนี่ย เพิ่ม cooldown สามสิบ วิครับ อื้อหือ แล้วแบบนี้ตีโคตรแรงครับ ตีดอกเป็นแสนครับ ไม่ต้องบอก คือถ้าเกิดเจอตีนะ ตายครับ แม่งโคตรอิมบ้าในประเด็น อ่า ต่อมาครับ คือเฮเลเนียครับ ก็มี skill ยกโล่ แล้วก็ติดบล็อกเนาะ แล้วก็เป็นแกนยั่วยุสาม turn ครับ อันนี้ skill ก็ติดบล็อก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ฝ่ายเราลดความเสียหายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อเหี้ย แล้ว skill ไม่ทับกับหลี่จิ้งด้วยนะ อันนี้มันคือลดความเสียหายที่เกิดจากศัตรู เอ้ย เออ ทับปะวะ อันนี้ลดความเสียหายจากศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรวะ และให้อัศวินทีมทั้งหมดและตัวเองได้รับ ลดความเสียหายทั้งหมด ไม่รู้ว่าทับหรือเปล่านะ อ่ะ เพราะอันนี้มันความเสียหายทั้งหมด แต่อันนั้นมันความเสียหายจากศัตรู มันน่าจะทับนะ เออ ทับทับทับแล้วกันนะครับ แล้วก็เสี่ยววิ เสี่ยวนี่เจอเฟสสามมาผมไปลองมาละ แม่ง skill เพิ่ม cooldown สองอันเลย ชิปไก่อะ แล้วไปอมตะสอง turn ได้ เจ็ดเค ต่อมาครับ อื้อหือ โคตรถึก เพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เจ๊ก็มาครับ โคตรถึกครับ คือทีมถึกมาก เลือดก็เป็นแสนนะ ผมบอกแค่นี้ ไม่ใช่ถึงแสนหรอก หลายหมื่นนะอะ แล้วก็มี skill กันหนึ่งฮิตทั้งทีม แล้วก็ลด cooldown ครับ สิบห้า วิ แล้วก็ skill นี้ครับ เพิ่ม cooldown อีก ยี่สิบ วินะครับ เพิ่ม cooldown กระถึกมาด้วยกันนี่แบบ ผมมีลองซีดอ่าอะไรปะ ไปดูตัวหนึ่งที่ผมจะใช้กัน คือ ผมกลับถึงต้องทำ อ่า หมิงหมิงเวลสี่สิบอะ ถ้าใครได้ดูคลิปวันอาทิตย์ผม เมื่อวาน หมิงหมิงยังเวลสามสิบหกนะ ตอนนี้สี่สิบแล้วประเด็น คือมันต้องทำสี่สิบอะ คืออันนี้ยังไม่ได้ตีบวกห้านะ ถ้าเกิดยังไม่ไหวผมจะเอาไอ้หมิงหมิงไปบวกห้าครับ ลองดูก่อนเนาะ แล้วก็ พี่ปาร์ตด้วยประเด็น ต้องเป็นทีมเวทอะ อ่ะ ไปดูตัวที่ผมจะให้กันคือ จัดทีมเหมือน เมื่อวานเป๊ะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมขอเบาเสียงนิดนึง เสียงรู้สึกเสียงเกมจะดังไป อ่า โอเค ก็จัดทีมเหมือนเมื่อวานเป๊ะครับ เพราะว่าเลือดมันเยอะครับ เน้น skill ที่แรงตามเลือดครับ เช่น skill ไหนว่าแรงตามเลือด นี่ skill นี้ครับ ความเกรี้ยวโกรธของมังกร เอ้ย ความโกรธเกรี้ยวของมังกรครับ เนาะ ก็เน้น ให้มันแรงตามเลือดครับ ต่อมาก็มิงมิงครับ ผมถึงกับเจาะช่องให้มิงมิงอ่ะ คลิปก่อนยังไม่ได้เจาะเวลสามสิบหกครับ คือคลิปนี้จำเป็นต้องเจาะครับ งั้นตีไม่เข้าครับ แล้วก็ใส่เจมให้มันอันหนึ่งครับ ค่าความเสียหายจาก critical แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่มันมีอัตราการคริไหมเดี๋ยวผมขอดูแป๊บ อืม อัตราการโจมตี อ่า นี่ครับ มีครับ เออ แต่มันเป็นสีแดงมีแล้วอ่ะ ใส่อยู่ สีอื่นไม่มีหรอ โอ้ย เหี้ย ชิบหายแล้วไง จบข่าวต่างประเทศผ่านดาวเทียม มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีละ เดี๋ยวผมขอตีบวก อุปกรณ์ของพี่มิงมิงก่อนครับ อ่า บวกอุปกรณ์แป๊บนะเจ๊ะ งั้นอยู่ไม่ไหว จริงๆ มันตีไม่เข้าเลย ครับ สามสี่ศูนย์ครับ อันนี้เป็น top damage เนาะ อื้อหือ มา มา จัดหนักจัดเต็มอะคลิปนี้ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเนี่ย มาครับ ต่อมาก็คือคาม่าครับ เอ้ย ไม่ใช่คาม่า ทุย ปาดคานครับ ก็เคยพูดไปแล้วคลิปที่แล้วครับ ก็จำก็ได้ครับ คือเอามาแทน S ครับ แต่ว่ามันมีผลแค่ครึ่งหนึ่งของ S เนาะ แล้วก็กันห้าเป้าครับ สำหรับศัตรูมันมี skill ห้าเป้าเยอะครับ เช่น อ่า นี่ครับ เสี่ยวครับ เสี่ยว ยูชิน แล้วก็ เฮเลเนียครับ มี skill ห้าเป้าอยู่สาม skill ครับ ก็ถือว่าดีครับ ที่เอาปาร์คานมากันห้าเป้าด้วยนะครับ ต่อมาคือคาม่าครับ
An unfortunate karma
คาม่า
awaits you.
หลักๆ คือจะเอามาเพิ่ม damage ครับ แล้วก็เอามาคอยเร่ง turn เฮเลเนียครับ ไม่งั้นเฮเลเนียมันจะคอย อ่า ยกโล่ครับ ตีกันไม่เข้ากันเลยทีเดียวนะครับ ต้องเอาคา
Enlightenment starts from one's mind.
ม่า มาคอยเร่ง turn โล่ของเฮเลเนียออกครับ ต่อมาก็ยูชินครับแน่นอนครับ เอามาสาบแรงๆครับ โอ้โห อัญมณีนี่เปลี่ยนแป๊บ ไม่ไหวครับ ถึงกับต้องเปลี่ยนอัญมณี เดี๋ยวแป๊บนะ มันใส่อะไรวะ ยูชินอะ ความเร็วกับ critical อันเปิดอัญมณีใส่อะไร อัตรา critical อ่า ชิปไก่จะใส่อะไรมันดีวะเนี่ย อยากจะรู้แค่เพียงอัตรา critical จากการโจมตี เอานี่แล้วกันครับ ไม่รู้อะ แถๆไปก่อนแล้วกันเนาะ ไป แล้วก็ lead ครับ ใช้เป็นยูชินเนาะ เพราะว่าจะได้เพิ่มพลังโจมตีเวทครับ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะว่าทีมผมเป็นเวทหมดเลยนะ ไปดูกัน อ่ะ ดูที่ skill กันว่าลืม กับลืม skill อันนี้หน้าหนึ่งก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ อืม ลดตอบโต้ครับ เจ็ดสิบ ก็ลดพลังป้องกันนะครับ คลิปที่แล้วผมลืมมัน เอ้ย คลิปที่แล้วผมตั้งไปอย่างนี้นะ ลืม ลืมเอาขึ้นครับ เพราะว่าผมเอาไปฟาร์มเด็ก ลืมเอาขึ้นครับ ก็ประมาณนี้ ร้อยสิบ แบบนี้ โอเค ไปดูดีกว่า แม่งจะไหวหรือเปล่าวะ ไม่รู้จริงๆว่ะ ต้องลองครับ ถ้าไม่ไหวต้องทำยังไงวะเนี่ย มาถึงเปิดครับ บัฟคาม่าก่อน เอ้ย บัฟปาดคานก่อนครับ มา โอเค เนี่ย มันเข้าเบามากครับ อื้อหือ เฮเลเนียเข้ามา สี่ร้อยสามสิบหก เย็ดเค โคตรเบาอะครับ มาครับ มันโชว์ทามาอย่างงี้ fix damage ครับ มา fix damage ครับ แต่ข้อเสียของไอ้ ดันวันเนี้ยครับ คือมันจะมีตัวที่ buff เยอะมากครับ เนี่ย เนี่ย มันจะมีตัวที่ buff เยอะครับ ทำให้เรามีโอกาสทำ damage ครับ มาอาคารามาจี้ครับ อาคารามาจี้ อ่ะ มาครับ skill นี้มันโดนตัวนี้แน่นอนครับ เพราะว่า อ่า skill เร่ง turn มันจะ fix ไปที่ตัวที่เป็นอมตะหรือไม่ตัวที่เป็นซอมบี้ครับ หรือมาซีด ไม่ตายสักตัว จบสิ้นชีวิต จะไปชนะยังไง เอาใหม่ลูกเอ้ย แล้วมีอมตะอยู่ด้วย อ๋อ สตันกูอีก เจ็ดแม่งเอ้ย เลยมาสิทธิ์ไป โอ้ ไม่ไหว ดู skill แต่ละอันของพี่ กูยอมเลย แต่นี่ก็ speed เยอะเหลือเกิน มันสับแต่เจ๊กตลอดเลย เจ๊กเป็นจุดอ่อน
Celestial Shield, protect us! Come forth, Nemesis! Celestial Light! Ride the wind! Celestial Shield, protect us!
อ่า ไม่บับวะ โอ้ยยังไม่ร่วงเว้ย โอเค โดนยูชิน ห้าร้อยก็เอา ดูนี้ นี่แล้วกัน เป็นฮิตไป
Celestial
ตายจะตายแล้ว ข้างบนม่วง เอฟซับ เฮ้ย เป็นเฟสแรกที่อยู่รอดครบห้าตัวเว้ย แล้วคงจะได้แค่นี้แหละ
Celestial Shield.
มันก็ไม่แน่หรอกน้อง ความพยายามอยู่ที่ไหนอะ เจ๊กบัฟ โอ้โห นั่นแหละ กูกราบ โอ้ กูกราบเลยเจ๊ก เพิ่มคูลดาวน์ไปก่อนเลย ไม่ต้องเข้าศูนย์กูก็เพิ่มเหมือนกันนะ ไม่สนแล้วมึง เอา มีอะไรใส่ให้หมดครับตอนนี้ มา มีอะไรใส่ให้หมดครับ เอามา เอา เอาเว้ย มันไม่ใช้ skill สาบกิเลสครับ มา ไม่เป็นไร ออก skill ไปแล้ว ถ่ายไปเลยเพื่อน ฮะ เอาวะ เอาวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอสไปครับ เอาเว้ย มา ยังไม่ยอม สู้สุดชีวิตอะกู เอาเจ๊กล่วงแล้วครับ เหลือสองตัวครับ เอาแล้ว ใครโดนเลย ยูจิน โดน ดีนะกูออก skill ไปก่อน อื้อหือ มา มาครับตอนนี้ ไหวไม่ไหวไม่รู้งานเนี้ย แต่รู้ว่าต้องสู้ครับ แค่นั้นแหละ ไหวไม่ไหวไม่รู้ แต่รู้ว่าต้องสู้อย่างเดียว โอเคครับ มันยกโล่พอดีเลย เราก็ขจัดโล่มัน เอาเว้ย มันหรือเปล่าเลย เป็นด่านบ้าที่โคตรมันอะ เพราะมันผ่านยากผ่านเย็น เอามา ไม่เข้าครับ มา skill ลินมาพอดีเลย หวด เอาเว้ย ถ้าผ่านนะ กูจะกราบ เบ่งจางครับบัณฑิตเลยเดี๋ยวประเด็น เฮ้ย ขอออก skill ก่อน เฮ้ย ตื่นเต้น เดมาสีด โอ้โห ไม่ได้ถึงอีก เอาเว้ย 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 เฮ้ย ยังยังอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย กูขอละ กูขอ มึงอย่าเพิ่งตาย อือหือ เพราะตัวตัวกับมันไม่ไหวแน่เลยครับ เอาเว้ย เอาเว้ย เอา โอ้ ลิน โดนครับ เอา โอ้ เอาแล้ว ตัวตัว ชิบหาย โอ้โห สุดๆแล้วชีวิต ชีวิตผม มาถึงตรงนี้พอใจแล้วว่ะ เฮ้ย ขอ skill ก่อน เออ มา ขอ skill ก่อน อย่าเพิ่ง เอาเว้ย ขอ skill ก่อน โอ๊ย อ้าวมันมีโล่ครับมันถึกมาก เอากูมีอะไรใส่ให้หมด เอาให้หมดลิ้น โอ้ยผ่านเว้ย เยี่ย ผ่าน เย็ดแค่ เฮ้ย เย้ โดดเลยได้สี่ดาวไม่สนกูเอามันผ่านเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อย เดี๋ยวผมจะแคปจอให้ดูว่าผมเล่นมาชั่วโมงครึ่งจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ นี่เพื่อคือแบบเพื่อท่านผู้ชมอะบอกกันนะเดี๋ยวเคลียร์ตัวให้ดูมา อ่ะ เหนื่อย เหนื่อยครับบอกเลย เสียงไก่เสียงเฮียอะไรร้องขอโทษครับไม่ไหวแล้ว กูเหนื่อย เฮ้ย เฮ้ย มาใคร ใครจะด่านี่เชิญคอมเมนต์เลยครับ ผมกำลังขึ้นขึ้นอยู่เนี่ย เฮ้ย เหนื่อยเว้ย ไหนพี่ปาร์ตพี่ปาร์ตนะสายฟรีก็ผ่านครับอันนี้ มา คิดว่าแน่เจอกับปอ SOLAYE หน่อยเป็นไง เออเป็นใคร นี่มันคือ SOLAYE มา โอเคหลังจากที่เคลียร์ดันโคตรป้อโคตรแม่งคำว่ายากแล้วครับเราไปดู skill กันดีกว่า skill ที่ผมใช้ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเข้าไปที่ดันมัน เข้าไม่ได้เลยนี่หว่าผมเข้าไปละ ก็ skill ที่ใช้ครับเมื่อกี้ผมที่ผมผ่านนะครับก็จัดแบบแบบนี้นะครับเอาลงจำได้อยู่เนาะ แล้วก็เอาลงครับ อันนี้อะไรวะ ลดตอบโต้ครับแล้วก็ skill หก หกสิบห้าเอาขึ้นครับผมว่าเอาลงมัน เหมือนมันจะไม่ลดเลือดนะครับเหมือน ใช้ไป ตอนผมเอาลงอะเลือดมันก็เหมือนจะไม่ลดนะ คือเหมือนตีไปแล้วเหมือนลดไอ้ ไอ้หลอดเลือดมันก็ลดไปเท่าเดิมครับ skill เก้าสิบผมอ่าอะไรวะเนี่ยเก้าสิบอะไร เอาขึ้นครับเพื่อจะไม่ให้มันติดบล็อกครับ ก็เป็นประมาณนี้ skill นะครับ สำหรับ lead เอาไปคือยูชินครับเพราะว่าเป็นทีมเวท ตั้งโซนเป็นโซนนี้นะครับ นี่ใช้ลินครับ คือเมื่อกี้ผมไม่ไม่ปัดคานไม่ใช่นี่หว่า อะไรวะคาม่าครับ อืม ใช้คาม่าครับ เมื่อกี้ลุ้นกูลุ้นยิ่งกว่าบัวข้าวต่อยอีกอะประเด็น นี่ครับ ทีมนี้นะครับก็ เอาเอสครับผมเอาเอสแทนปาดคานดีกว่าครับ ผมลองดูไงเมื่อกี้ผมลองดูแล้วมันฟุกผ่านครับ นะ เออเพราะเอสผม มันค่อนข้างจะถึกไงถึงแม้ว่ามันจะ ไม่มี buff อมตะก็ตามไปเถอะเนาะแล้วก็ไม่มีครับ ก็ตามนั้นเลยครับตามนี้นะครับเนาะ เฮ้ย ผ่านครับ ผ่านได้ด้วยเพราะน้องรินครับ น้องรินสามสิบสี่ก็ผ่านอ่ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตาม Channel SOLAYE กันเสมอมา เอาไว้เจอกันดันเจี้ยนวันพรุ่งนี้เว้ย วันนี้ผ่านเว้ย คือบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ยากที่สุดในบรรดาที่เจอมา สี่ห้า วันเนี้ย วันนี้ยากที่สุดครับ มันถึกมากๆครับ โคตรยากครับวันนี้ยอมรับครับ ผมเล่นประมาณชั่วโมงสามสิบเนี่ย เดี๋ยวผมจะแคปจอเวลาที่ผมเล่นไปให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ผมกดแคปไปละนะ คือมันยากจริงๆครับ โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
けた Crying Dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。